ที่เพิ่นเว้าถึงว่ามื้อหนึ่งโยภายนอกกำแพงกรุงมิถิลาเราปัจจามิตรได้ล้อมเมืองเอาไว้ ฝ่ายพระเจ้าอาริตสนกองค์ราชาคณะเตรียมพระองค์สิออกรบและก็สั่งเสียมเหสีผู้ทรงพระครรภ์ กำลังทรงพระครรภ์แก ว่าแม้นหาก อ้ายนี่พ่ายแพ้แก่อริราชศัตรูให้น้องเนี่ยให้ลบหนีไปทางหลังตำหนักแล้วก็ลบไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยเลี้ยงดูลูกของเฮาให้ดีเมื่อเขาเติบใหญ่แล้วก็ให้กลับมากอบกู้เอาเมืองขึ้นให้ได้ ก็สมจริงดังคำที่สั่งเสีย เพิ่นกับพ่ายแพ้แก่หมู่ไพลี่ถูกประหารสิ้นพระชนกลางสนามรบ เมื่อพระมเหสีได้ฮู้ก็ลบหนีไปอยู่ที่เมืองจำปากะ พ่อให้ประสูติพระโอรสแล้วแกได้ขนานนามว่าพระเจ้ามหาสนกยามเมื่อพระโอรสเติบใหญ่ควรแก่การศึกษาแล้วก็ให้ศึกษาศิลปะวิทยาจนจบทุกแขนงและก็ได้เล่าเรื่องของพระบิดาให้พระโอรสได้ฮู้ทุกประการ พระเจ้ามหาสนกพอได้ฟังเรื่องเล่าที่แม่บอกเราก็เลยคิดหาวิธีที่สิกอบกู้บัลลังก์ของผู้เป็นพ่อกลับขึ้นมาแต่ว่าการที่สิไปกลำศึกรบนั่นมันสิต้องมีไพร่พลและกับไพร่พลบริวารสิมีมาได้ก็สิต้องมีทรัพย์สินเงินทองซะก่อนเพิ่นก็เลยตัดสินใจลงสำเภาไปค้าขายตั้งเหือพอสำเภาแลนมาได้ฮอดมือที่เจ็ดเกิดพายุอย่างหนักเหือลำใหญ่กำลังสิจมพอข้าว่านิดเราอื่นบ้างก็ตกตะลึงขาดสติบ้างก็หวาดหวั่นท้อแท้ในชีวิตบ่คิดสิซอยตัวเองบ้างก็สวดมนต์บนบานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซอยเหลือซึ่งต่างก็จมน้ำทะเลกลายเป็นอาหารของสัตว์ร้ายจนเบิดสิ้น ฝ่ายพระเจ้ามหาสนกก่อนที่เหือสิจมลงเพิ่นก็เฝ้าเสวยเสบียงกินอาหารการกินจนอิ่มสล่มพระวรกายด้วยน้ำมันปีนขึ้นสู่ยอดเสากระโดงเหือทอดสายตาไปยั่งเบื้องหน้า สิ่งที่แนมเห็นก็คือทะเลมันไกลจนสุดสายตาชวนให้เกิดความท้อแท้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าพระเจ้ามหาสนกบ่เป็นคือจังกับผู้อื่นเพิ่นมีจิตใจที่เป็นสมาธิหนักแน่นบ่หวั่นไหวบ่ท้อแท้ใส่ความรู้สึกจับจิตตั้งลงและก็กระโดดสุดแห้งหนีปากของปลาให้โซบากบันลอยน้ำอยู่7 มื้อ 7 คืนเห็นบ่ล่ะ บาดนี้คณะนั่นนี่เนาะ นั่งมานี่เมขลาโปเบิงแย่งดูแลมหาสมุทรแถบนั้น หลังจากกลับจากเทศวสภาที่ประชุมของเราช่วยเทพ ก็มาตรวจเบิงอาณาเขตของตน เห็นพระเจ้ามหาสนกที่ลอยน้ำมา7 มื้อ 7 คืนเบิดสติกำลังสิจมลงสู่ก้นทะเล นางมณีเมขลาก็เลยเข้าไปซอยอุ้มพระเจ้ามหาสนกเหาะไปวางไว้ที่แท่นศิลาก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งซึ่งอยู่ทางฝั่งกรุงมิถิลาและก็ในมือนั่นเองพระกษัตริย์แห่งกรุงมิถิลาก็ได้สิ้นพระชนม์ลงเราเสนาอำมาตย์ก็ปรึกษากันและก็ได้เจียมม้ามงคลเข้ากับราชรถและก็ปล่อยไปโดยเสียงท้ายไว้ว่าแม้นหากผู้ใดมีบุญญาธิการสิได้ขึ้นครองราชย์แล้วขอม้ามงคลจงไปเกยแทบเท้าของผู้นั้นเพราะม้ามงคลก็ได้มุ่งหน้าออกไปทางปักตูนครด้านทิศบูรพาตรงไปยังฝั่งซ้ายทะเลเวียนอ้อมแผ่นศิลาที่พระเจ้ามหาสนกบรรทมสลบสไลอยู่3 รอบและก็หมอบอยู่แทบพระบาท ฝ่ายเสนาอามาตย์ติดตามมาข้างหลังพอดีกับพระเจ้ามหาสนกตื่นปืนขึ้นมาเมื่อเห็นเหตุอัศจรรย์จังสั้นต่างกันให้ยินดีปรีดา พากันป้องปากโห่ร้องด้วยความดีอกดีใจแห่แหนพระเจ้ามหาสนกเข้าไปสู่ภายในพระนครออกตนญาติโยมเบิ่งที่ละ แล้วก็ บุญของคนเนาะเพิ่นก็ได้อภิเษกแต่งตั้งให้เป็นราชาของมิถิลานครสืบต่อไป นี่ล่ะอันนี้ก็เว้าแบบย่อๆเนาะญาติโยมตัวโปรดตัวคนว่าอันนี้คือนิทานธรรมะเนี่ยเป็นนิบาตชาดกอย่างนั้นล่ะเป็นนิทานธรรมะนิทานธรรมะเรื่องนี้เนี่ยมันสอนให้เฮาฮู้เด้ญาติโยมว่า เมื่อเกิดปัญหาอุปสรรคเกิดความทุกข์ความวุ่นวายขึ้น ก็อย่าตกใจอย่าเฝ้าตกใจแม่นบ่อย่าหวาดหวั่นอย่าท้อแท้อย่าโทษฟ้าโทษดินอย่าหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซอยให้มันหลายจนเกินไปแต่ว่าให้ทำใจให้มันเป็นสมาธิหนักแน่นเข้าไว้ ค่อยๆแนมให้มันเห็นต้นเหตุที่มาของปัญหาและก็คิดหาวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดวิธีการ เลือกแนวทางปฏิบัติก็คือว่าให้ลองคิดเบิ่งว่าวิธีการแบบนี้ถ้าลงมือไปแล้วมันสิมีข้อดีข้อเสียจังใดสิมีข้อเสียส่ำใดถ้ามีข้อเสียอยู่ก็ลองหินตรองเบิ่งทางเลือกใหม่ถ้าหินตรองไตรตรองเบิ่งอย่างละเอียดดีแล้วทุกทางที่คิดมาล้วนมีข้อเสียทั้งสิ้นก็เลือกทางที่มีข้อดีหลายที่สุดและก็สิมีข้อเสียน้อยที่สุดแล้วปัญหาชีวิตมันก็สิถึงบทสรุปที่ดีที่สุด